สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมข่าวท้องถิ่นศรีสะเกษทั้งในเขตอำเภอเมืองศรีสะเกษและกันทรลักษ์และคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมได้ทางช่อง สี่สิบห้า ซี แซด News ภาคอีสาน เอช ดี จานดาวเทียม ไอ พี เอ็ม หรือจานสีส้มข่าวท้องถิ่นประจำวันนี้พบกับดิฉัน Lakkhana Kongkaew ค่ะเคราะห์ซ้ำกรรมซัดนาข้าวเกษตรกรถูกน้ำท่วมแถมราคารถเกี่ยวข้าวยังแพงขึ้นอีกยังไม่พอผลผลิตที่ได้ยังไม่ได้ตามเป้าวอนภาครัฐช่วยด้วยค่ะ เมื่อวันที่ สอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะผู้สื่อข่าวรายงานว่าในช่วงนี้หลายพื้นที่ของจังหวัดศรีสะเกษเกษตรกรหลายรายเริ่มนำรถเกี่ยวข้าวลงเกี่ยวข้าวแล้วเช่นที่ทุ่งนาบ้านพันลำหมู่ห้าตำบลบัวน้อยอำเภอกันทรารมจังหวัดศรีสะเกษเริ่มมีรถเกี่ยวหลายคันทยอยเข้ามารับจ้างเกี่ยวข้าวแล้วโดยนางอุดมเวียงคำอายุ ห้าสิบเอ็ด ปีอยู่บ้านเลขที่ สิบเจ็ด หมู่ห้า บ้านพันลำ ตำบลบัวน้อย อำเภอกันทรารม จังหวัดศรีสะเกษหนึ่งในเกษตรกรในพื้นที่เปิดเผยว่าปีนี้ตนทำนาข้าวทั้งหมด สิบสาม ไร่ แต่สามารถเก็บเกี่ยวข้าวเพียง แปด ไร่เท่านั้น ส่วนที่เหลือ ห้า ไร่ถูกน้ำท่วมเสียหายหมด นอกจากนี้ราคารถเกี่ยวข้าวปีนี้ยังมีราคาแพงขึ้นกว่าปีที่แล้วอีกเดิมราคารถเกี่ยวจะอยู่ที่ไร่ละ หกร้อย บาท แต่ปีนี้ราคารถเกี่ยวเพิ่มสูงขึ้นเป็น หกร้อยห้าสิบ บาทต่อไร่ บางเจ้าราคาสูงถึง เจ็ดร้อย บาทต่อไร่ โดยเจ้าของรถเกี่ยวอ้างที่ต้องขึ้นราคาก็เพราะราคาน้ำมันที่แพงขึ้น เลยต้องขึ้นราคาตามราคาน้ำมันทำให้ปีนี้นอกจากเกษตรกรจะประสบกับปัญหาน้ำท่วมไร่นาแล้ว ยังต้องมาเผชิญกับปัญหารถเกี่ยวข้าวราคาแพงขึ้นอีกด้วยนางอุดมเวียงคำยังกล่าวอีกค่ะว่าเรื่องการคุ้มค่ากับการทำนานั้นต้องยอมรับว่าการทำนาในแต่ละปีเกษตรกรลงทุนไปทั้งค่าปุ๋ยค่าจ้างค่าลงเกี่ยวข้าวหักลบกับผลผลิตที่ได้ไม่คุ้มค่าเลยโดยเฉพาะปีนี้เกษตรกรชาวนายังต้องมาเจอกับปัญหาน้ำท่วมไร่นาอีกทำให้ข้าวที่ออกมาไม่พอผลิตตามเป้าบอกได้เลยว่าไม่มีความคุ้มค่าเท่ากับการทำนาเลยแต่ที่ทำนาก็เพราะเป็นอาชีพที่ต้องทำและเกษตรกรไม่ได้มีทางเลือกในการประกอบอาชีพมากนัก ผลผลิตปีนี้ แปด ไร่คาดว่าน่าจะได้ไม่ถึง สอง ตัน เพราะคุณภาพข้าวไม่ได้ตามที่คาดไว้ ข้าวมันเบาในนามีแต่หญ้ามากกว่าข้าวทำให้ผลผลิตที่ได้ไม่เป็นไปตามที่ตั้งไว้ส่วนข้าวที่เกี่ยวในปีนี้ตนจะนำไปเก็บขึ้นยุ้งฉางเพื่อเก็บไว้กินและเก็บไว้เป็นพันธุ์ข้าวในปีต่อไปเรื่องขายคงไม่ได้ขายเพราะปีนี้ได้ผลผลิตน้อยมากเก็บไว้กินเก็บไว้เป็นพันธุ์ข้าวก็ยังไม่รู้ว่าจะพอไหม ซึ่งถ้าปกติทุกปีถ้าไม่เจอกับปัญหาน้ำท่วม ผลผลิตที่ได้ก็จะพอเก็บกิน พอเก็บไว้ทำพันธุ์ข้าว และพอที่จะแบ่งเอาไปขายเอาทุนมาใช้จ่ายในชีวิตประจำวันค่ะ